สบายดีสวัสดีเนาะ มื้อนี้หนูเล็ก
ไปป้ายอยู่หั่นล่ะ
พานั่งรถสองแถวครั้งแรก <laughs> เนาะพานั่งรถสองแถวมาเฮ็ดงานครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศ ตอนนี้เป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่รถสองแถวรอคนอยู่เนาะ กะ บรรยากาศก็ประมาณแบบว่าเป็นเงียบๆแหน่จักหน่อย ก็ครั้งแรกเดะนี่บ่เคยนั่งรถสองแถว ปกติก็ แถว หม้องเฮ็ดงานแล้วก็แถวหม้องพักมีแต่ รถพวกประมาณรถเมล์อิหยังประมาณนี้เนาะ เพราะว่าแถวนี้มันสิเป็นซอยเนาะ หม้องที่เรามาเฮ็ดงานเป็นซอยมันก็เลยต้องมีรถสองแถวเนาะ บรรยากาศ รอบๆรอคนอยู่ เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ
ก็คือว่า
เออ จักสิรู้ได้จั่งใดล่ะบัด 31ติ ฮ้วย จักสิเลี้ยวได้ ถนนแบบโล่งมากเลยจ้ะ ถนนแบบโล่งมากเลยจ้ะ เดินทางตอนนี้รถบ่ติดเด้อ แยกนี่อีกติพี่จัน นี่บอกเขาซอยนี่ติ ก็ถึงจุดหมายปลายทางเลยเนาะทุกคน บ๊ายบายจ้ะ แล้วเนาะ กะมาอัปเดตประมาณนี้เนาะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็ไปไสบ่ได้เนาะ <laughs> พามาเบิ่งบรรยากาศตามริมถนนนี่แหละจ้ะ โอเคเนาะ ไว้พ้อกันใหม่โอกาสหน้าคลิปใหม่ บ๊ายบาย สบายดีเด้อ